อัปเดตชีวิตของน้องวัวตัวผอมที่ได้ซื้อมาขุนเลี้ยงด้วยตัวเอง ก็น้องวัวตัวนี้นะคะ วันนี้เราจะพาน้องวัวออกคอกเป็นครั้งแรกนะคะ ก็เจาะตะพายก็เพิ่งเจาะมานะคะ แล้วก็วันนี้หลังจากที่เลี้ยงมาหลายวันแล้ว เราก็จะพาน้องไปผูกกินหญ้าข้างนอกคอกเป็นครั้งแรก บางคนก็เอาออกยากนะคะ บางคนก็เอาออกง่ายนะคะสำหรับการเอาวัวออกคอกครั้งแรก ตัวนี้ก็ถามว่าเอาออกยากไหมก็ไม่ยากเท่าไหร่นะคะ ดึงนิดนิดหน่อยๆน้องก็ออกมาแล้วนะคะ ก็นี่ค่ะ อาการออกมาครั้งแรกก็คือน้องจะตื่นเต้นน้องจะยังกลัวยังตื่นอยู่นะคะ ทั้งๆที่หญ้าเยอะมากนี่ เราจะมัดน้องเอาไว้ตรงนี้ แต่น้องจะไม่ค่อยกลัวเรานะคะ เพราะว่าเราจะให้กล้วยน้องกินเป็นประจำทำให้น้องวัวตัวนี้ติดเรา แต่ถ้าอีกคนนึงเดินเข้าไปหาน้องวัวจะตื่นน้องวัวจะวิ่งหนีเลยนะคะ แต่สำหรับเราน้องวัวตัวนี้ไม่วิ่งหนีเรานะคะ ก็นี่ค่ะ น้องก็จะเป็นตื่นเต้นหน่อย อันนี้ก็จะเป็นเชือกพันขานิดนึง ก็เราก็จะมัดน้องเอาไว้ตรงนี้ทำความคุ้นเคยความเคยชิน แล้วก็พรุ่งนี้เราจะเอาน้องไปปล่อยไว้รวมกับวัวไทยในคอกที่อยู่ในป่านะ เดี๋ยวอีกสัก1 ถึง 2 วันเดี๋ยวเราจะเอาน้องวัวเข้าไปปล่อยที่ในฝูงใหญ่ที่อยู่ในป่านะคะ เพราะว่าตอนนี้น้องเริ่มมีเนื้อมีหนังขึ้นมาแล้ว จากตอนแรกที่มามีแต่กระดูกเลย แล้วก็น้องก็ผอมแบบว่าน้องไม่มีแรงร้องเลยนะคะ ก็ตอนนี้น้องมีเนื้อมีหนังแล้ว เดี๋ยววันรุ่งขึ้นเดี๋ยวเราจะเอาเข้าตอนเย็นๆเดี๋ยวเราจะเอาน้องเข้าไปปล่อยในคอกกัน